อภัยธิราชเสด็จแล้ว พบกับบทบาทการแสดงของผู้นำทีมงานครับพระเอกนักกรอนพรเทพพรทวี รับบทบาทเป็นอภัยธิราชเปลี่ยนกับน้องหนึ่ง พรทวีนะฮะ ศิลปินเยอะนะฮะวันนี้เราสลับสับเปลี่ยนแบ่งๆกันทำการแสดงถวายครู นะครับ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ไปเป็นคู่เพคะ
พรเทพนอบน้อม พร้อมคำนับ ก่อนอื่นขอกราบท่านเสียก่อน เสียงไม่หวาน ยามมาวอน ทนฟังกันไปก่อน ครับท่าน ด้วยไมตรีจิต มิตรภาพ พรเทพขอกราบ ทั่วกัน ขัตติยา
เพคะ
พี่ทราบว่าน้องประสูติเป็นพระโอรสทั้งสอง ไหนล่ะ ลูกเรา อยู่ไหน
ได้โปรดแต่ทูลกระหม่อม ตั้งแต่หม่อมฉันประสูติลูกมา หม่อมฉันคติยายังไม่พบหน้าลูกรักของหม่อมฉันเลย
อะไรกัน ขออนุญาตนะครับขอประทานอภัย
ขอบคุณนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ พ่อแม่น้องที่เรารักทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานไหว้ครูประจำปีปีนี้นะครับ ปีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ นะครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานพร้อมด้วย นะหลายๆส่วนนะครับ พร้อมเวทีเครื่องไฟ นะครับขอ กราบขอบคุณโมทนาสาธุนะครับขอกราบขอบคุณพี่เพียงสูงเลยนะครับขอบคุณ คุณน้าผู้มีอุปการะคุณนะครับกราบขอบคุณพี่สาว ครับขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวนนทบุรี และทุกท่านที่ให้กำลังใจกันนะครับขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขความเจริญขอบารมีครูบาอาจารย์จงดลบันดาลให้คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมที่รักผู้มีอุปการะคุณทุกท่านพร้อมกับทั้งหน่วยงานทุกทุกส่วนทุกฝ่ายที่มาร่วมกันในวันนี้จงมีความสุขและความเจริญด้วยอายุวนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการเถิดครับสาธุ
ครับ ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณแม่เจ้านะครับขอกราบ
เอ่อ เดี๋ยวพี่เทพพี่เทพมาตรงกลางด้วยครับพี่เทพครับ พี่เทพมาตรงกลางครับพี่
ขอบคุณลูกชายนะครับ
<laughs>
ลูกบิ๊กลูกบอลลูกเบล
เป็นนะครับ
ขอกราบขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่ชาวโรงงานจังหวัดชลบุรีคุณแม่ครับด้านนี้ตรงนั้นไฟร้อน ขอบคุณแม่นะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ขอบคุณแม่มากครับ ขอกราบขอบคุณแม่ลูจีนะครับ ขอบพระคุณครับ
ไหวไหมเพคะ ถ้าไม่ไหวฝากหม่อมฉันได้ หม่อมฉันว่างเพคะ
แล้ว เอาไปลูกเอาไป ขอบพระคุณนะครับขอบคุณพี่ชาว <laughs> ขอบคุณนะครับพี่ชายนะครับ <laughs> อายุก็ป่านนี้แล้ว เอาเบาหวานมาเพิ่มให้ซะอีก
หม่อมฉันพยายามถามน้องหญิงภวินีแล้ว ว่าลูกของหม่อมฉันอยู่ที่ใด แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบเลยเพคะ
เจ้าพี่เพคะ หม่อมฉันจะรู้ได้ยังไง
ทำไมน้อง
ว่าโอรสทั้งสองว่าสองคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ก็เพราะว่ามันมีชู้เขามาเอาลูกไปแล้วเนี่ยเพคะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
จริงพระยาค่ะพระองค์ท่านมันเป็นความสัตย์จริงที่กล้าหม่อมฉันสังหรณ์ใจมาเป็นเวลานานแล้ว
มหาเดช อะไรหรือ
ว่าทุกค่ำคืน จะมีบุรุษชายลึกลับเข้าออกตำหนักขององค์หญิงคติยา
มหาเดช
เป็นเวลาบ่อยๆกล้าหม่อมฉันเกรงว่า ราชบุตรทั้งสองจะไม่ใช่สายเลือดของพระองค์หรือความจริงแล้วองค์หญิงคติยามีชู้พระเจ้าค่ะ
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
จริงเพคะ
มหาเดช
ท่านกำลังดูหมิ่นเราเจ้าพี่
ทำท่าที่จะ
ไม่เป็นความจริงนะเพคะ
ดูสิ
หม่อมฉันไม่ได้ทำเยี่ยงนั้น
ทำกันได้ลงคอ
ตบสัตว์ บัดซบ ขอเลิกคบ เลิกเคียง มาด้านหน้า
ฝ่าบาท
กล้าเทียง ไม่ฟังเสียงใครถาม
โอ้ พระราม พอทอง ของเมียที่ครองคู่ทุกข์ อย่าเดิน
ดูสิเพคะ
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
เล่น เป็นสนุก ใจเมียเหมือนถูกคมน้ำ ไปหลงเชื่อสัตว์
พระองค์ท่าน
สะบัดเล่น
จะไม่ยอมรับความผิดเหรอพะยะค่ะ
ที่ นี้จึงสิ้น ความรัก อย่ามาประนาม ให้สามนัก ให้พี่ จงหัก จงห้าม
ไม่เมียใจสามทำแสบ นี่คิดแอบ ไปเป็นอื่น
พระองค์ท่าน
พอรู้เห็น ก็เหม็นหืน ทำตัวเป็นคลื่น ใต้น้ำ
ไม่ใช่ไหมคะ
เจ้าทำเหมือนฟ้า ไม่อิ่มฝน เจ้าทำเหมือนคน ไม่อิ่มรัก ห่วงมหันนบ
รางวัลพระเจ้าค่ะ
ที่ควางนัก ก็ยังรู้จัก อิ่มน้ำ
ขอบพระคุณแม่นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับรับรางวัลกันด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
หรือเห็นว่ากู
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
นี่มันแก่
<laughs> ทำไมหันทางนี้ล่ะท่าน ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ
จึงสร้างเรื่องแย่ ให้อยู่ จึงแอบไปหลบ คบชู้ ดูหรือดู ยืนช้ำ เจ้าช่างไม่อิ่ม โลกี หัวใจจึงมี กลิ่นกาม
ฝ่าบาท
เจ้าพี่
ทรงได้โปรด
ดูสิเมียคะ
แต่ตองให้ดีก่อน อย่าเพิ่งตัดใจอะไรด่วนไป กระหม่อมอยู่ที่นี่มานาน กระหม่อมรู้ นิสัยใจคอแต่ละคนเป็นเช่นไรกันบ้าง
เราไม่เคยเลยที่จะไม่เชื่อฟังท่าน ท่านเป็นผู้ติดตามใกล้ชิดมีอะไรคอยส่งข่าวมีอะไรคอยแนะนำให้คำปรึกษา
พระองค์
ด้วยความซื่อตรงมาตลอดเวลาแต่บัดนี้ภาพมันฟ้องทุกคนมันเห็น เขาเป็นพยานให้เห็นไหม
ใช่
แม้แต่ลูกของเรา มันก็ไม่ใช่
ทรงได้โปรด
มันคนไอ้ลูกน้ำฝนปนน้ำท่าจึงมีคนที่มาเอาไป
ฟังธรรมสิงห์
ท่านอย่าคิดเข้าข้างคนผิดท่านมหาธรรมสิงห์ ถ้าเกิดเป็นเมียของท่านล่ะท่านจะทำไง นี่ดีนะเป็นเมียพระองค์ท่านถ้าเป็นเมีย ฉันแล้วก็ จะให้สิบแปดตลบเชียว
ขอเดชะ
มึงอย่าพูด
ตัดกล้วยเอาไว้ปี ตัดปีเอาไว้ใบ ตัดบัวให้เหลือใหญ่ ตัดใบเอาไว้บางบอน จะทำการสิ่งใด ใส่กองเก่าดีกว่าพระเจ้าข้ากระหม่อมขอ
ขอบใจมาก พวกมึงก็พูดอย่างนี้ทุกคนนะไอ้วอนมาก่อนยังไม่มีก็พูดอย่างนี้เดี๋ยวนี้มึงพูดอะไรไม่ได้เลย เรียกอีเกี้ยวเรียกแม่ บัดซบ ทำซ้ำ ทำกับเราแบบนี้ เราเป็นขัตติยราชผู้ปกครองประชาราษฎร์จะต้องอับอายไปถึงไหน มหาเดช
พระยาค่ะพระองค์ท่าน
ฝ่าบาท
นำนางเมียชาติชั่วนี่ ไปสำเร็จโทษด้วยท่านจันทร์
ไม่ฝ่าบาท
นำตัวไป
ทรงได้โปรด อภัยธิราช พระองค์ท่าน
นำตัวไป
องค์หญิงองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ช้าก่อน
มหาเดช
ธรรมสิงห์
นี่มาถึงกับชีวิตเชียวนะ
แล้วไง
มหาเดช
พระองค์ท่านสั่งแล้ว หน้าที่ใครหน้าที่มัน อย่าล้ำเส้นกัน นี่พี่บิ๊ก นี่ยังแค่เบาๆนะ นี่เล่นแบบเจ้าภาพ ถ้าอยากให้เล่นแรงแล้วก็ลองเชิญไปดิเดี๋ยวแรงกว่านี้อีก เจอกัน
เออ ไม่เป็นไร นี่มันบ้านมึงอย่าผ่านบ้านกูนะกูจะให้เละเป็นทางเลย
เป็นคู่กัดกันโดยตลอดระหว่างพญามหาสิงห์มหาเดชกับ